คาเฟ่
โอเค ไปแพ้
สวัสดีครับเจโด
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแพะคาเฟ่ ตอนนี้เรากินอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน
<laughs> โอเค
ไปกัน เริ่มจากครับแต่ว่ามันมีเรือจมน้ำด้วย
ไหนนี่เหรอเรือจมน้ำโอ้โห
ครับ
ครับ
ที่แรก เห็นเร็วแพะครับ ได้เห็นแพะกับเป็ดนะครับ
ไหนครับแพะกับเป็ด
นี่ครับ
เนี่ยแหละครับเป็ดเป็ด
อุ้ยจับได้หนูจับได้
เป็ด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 
นะครับแต่ว่า
สถานที่ที่สองเลยครับ
นะครับแต่ว่า
นะแพะครับ
แพะอะนะครับแพะมัน
อือฮึ
แต่ว่าแพะ เขาจะ
แต่แล้วก็หนูจับได้ด้วย
แต่ว่า เขาอะ
ค่ะ เนี่ยแพะมาแล้ว
ว่าเขาให้ลูกหัว
เอ้ยนะ
จะไปหาที่ที่สอง
ไป
มาแล้วไปจุดที่อื่นเหรอ
มาลูกมา
ไปสถานที่ที่สองนะครับ ที่สองแม่นี่นาละกุ้ง
ค่ะตามไปลูกไปเดินไปเดินไป น้องเดียวอยู่นี้นะครับน้องเดียวอยู่นี่ครับ
ไป
เดียว เดียวอยู่นี่ครับกับแม่ โอ้โห แพะแพะ ไปไหนละพี่พี รอมาม่าก่อนสิมาม่ายังไม่ถึงเลย โอ้อย่าแกว่งแรงลูกเดี๋ยวตก
เธออยากแข็งแร
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้แค่ผม
ง
เออไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
นะครับมานี่ ให้หนูเล่นด้วย มา
มันสูงไปไหมเนี่ย
ทุกคนผมเห็นแกะผมเห็นแพะ แกะหรือแพะเอ้ยเป็ด สถานที่
มีอะไร
ที่สามนะครับ
อาเดไม่ไปเหรอ
เอามา มีขี้ควายกันเลยครับ มาครับจับหัวมันได้ด้วยเหรอ
จับได้อยู่แต่ว่าระวังนะ พี่เด ระวังนะลูก
วันหนึ่งนุ่ม
ไปไม่ต้องทำมันแล้วพอแล้วลูก
น่ารัก
แต่มันตกใจ
จะเอาไปเลี้ยงบ้าน สถานที่สามไปนะ
<laughs> จะไปเลี้ยงบ้าน
จะเอาไปเลี้ยงบ้านแล้วพวกไหม
อ่า
ไม่เราจะเอาไปให้เลยไม่ทุกคนแต่ว่ามันก็อยู่ในหมาป่า มันคือหมาป่าเลย
ไอ้แพะอยู่ข้างใน อันนี้อะไรเนี่ย ฮะหนาวฝนตก
นะครับมาดูนี่ครับอันดับที่สาม
ครับ ครับ ครับ
มาเร็ว
ครับ
อันดับที่สี่กันได้เหรอ
อะไรนะลูก
ไปทาง
ห่านเหรอ
เฮ้ยนางกะโล
อ๋อ
มาเร็ว
ไปไป
ไม่มีอะไรด้วยอ่ะนะ
มีกวางด้วยนู่น
แล้วก็มีตัวอะไร
ตัวอะไรเนี่ย
ยายไม่มีแบบนี้ไม่เหมือนเป็ด
ครับ ครับ
มีนกยูนอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ครับ น่าเห็นแล้วน่าเห็นแล้วลูกไป
มาครับมาดูนี่ครับ
ฝนตกแล้ว ไปเดินไปเลย เดินไปอาเธอร์เดินไปเธอเดินไปลูก
สถานีที่